วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของได้เกิดในปีชวดฉลูด้วยศาสตร์ทางโหราศาสตร์และศาสตร์ของเลขศาสตร์ทางยุโรปรวมกันเลยครับพร้อมวิธีเสริมดวงและเลขมงคลประจำตัวของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าคลิปนี้มีความละเอียดแม่นยำฝากติดตามด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่วงนี้ subscribe นี้ขึ้นน้อยนะฮะหมดกำลังใจนิดนึงนะครับยังไงฝากทุกท่านช่วยกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับฝากกดแชร์กับ Kritconfirm ตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากๆครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวดหรือปีหนูนะสัญลักษณ์ก็คือเลขหนึ่งนะครับตามตำราท่านว่าเป็นคนมีสติปัญญาดีสมองดีมากครับถ้ามีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนจะเรียนเก่งติดอันดับต้นๆเลยนะฮะถนนชีวิตจะเจริญก้าวหน้ามีวาสนาอนาคตก้าวไกลสามารถเรียนรู้จบได้ถึงปริญญาโท หรือด็อกเตอร์เลยทีเดียวนะครับแต่ต้องบอกครับคนที่เกิดปีชวดนั้นเป็นดวงชะตาที่ขึ้นสุดลงสุดนะครับถ้าไปในทางที่ดีก็จะไปเป็นเจ้าคนนายคนเป็นคนร่ำรวยไปเลยแต่ถ้าอยู่ในสังคมที่ผิดอาจจะตกต่ำหรือขั้นติดคุกติดตารางได้เลยนะครับอุปนิสัยของคนเกิดปีชวดนะครับเป็นคนทำอะไรรวดเร็วทันใจครับแต่บางครั้งก็เอาใจตนเองเป็นใหญ่ค่อนข้างไปทางมีทิฏฐินะครับคือเป็นคนที่ดื้อรั้นในความคิดครับเพราะว่าตกอิทธิพลของดาวธาตุไฟคือดาวอาทิตย์มีจิตใจเร่าร้อนถ้าดูตามตำราต่างๆท่านว่าปีชวดเป็นธาตุน้ำนะครับแต่น้ำนี่ไม่ใช่น้ำเย็นนะครับเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนมากกว่านะครับคนปีนี้จะเป็นคนที่มีคำพูดไม่ค่อยเพราะครับเป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมาเกินกว่าคนส่วนใหญ่จะรับฟังได้จนบางคนอาจจะบอกว่าเป็นคนปากหมาส่วนใหญ่เป็นคนชอบพูดก่อนคิดมักผิดมากกว่าถูกและจะถูกคนอื่นอิจฉาริษยาตลอดเวลาถ้าดูตามชนสาครับปีชวดจะตกอยู่ในราศีธนูดาวเจ้าเรือนจะมีดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีธาตุดินแต่มาอยู่ในราศีธนูคือธาตุไฟเป็นคนเก่งแต่เก่งแบบมีทิฏฐิจึงมีจิตใจค่อนข้างจะดื้อรั้นขาดความอ่อนโยนไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสกว่านะครับมักจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนทั่วไปแต่ถ้าแก้ตามวาสนาตรงนี้ได้จะดีมากๆเพราะคนที่เกิดในปีชวดถ้าเข้าหาผู้ใหญ่หรืออยู่ใกล้ผู้ใหญ่จะร่ำรวยนะครับในเรื่องของความคิดเห็นฮะอาทิพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชอบแสดงอาการขัดขืนไม่ยอมอ่อนข้อให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องระมัดระวังและปรับปรุงใหม่ครับเพราะคุณจะพลาดโอกาสดีๆมากๆเลยนะครับเมื่อเอาเลขหนึ่งกับเลขห้ามาผสมกันครับจะเป็นดาวคู่มิตรตำราท่านว่าเป็นดาวคู่มิตรที่ดีนะครับมีแรงสนับสนุนให้ชีวิตก้าวหน้าไปในทางสร้างสรรค์ที่ดีแต่ดาวคู่หนึ่งกับห้านี้นะครับเป็นดาวทิฏฐิทั้งคู่เรียกได้ว่าแก่กล้าวิชาจึงควรลดทิฏฐิให้มากๆจึงจะดีนะครับควรเสริมดวงชะตาด้วยการปลูกต้นสับปะรดหรือต้นตาลการดำเนินชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้านะครับถามว่าหนึ่งกับห้ามาจากไหนหมอกฤษณ์หนึ่งก็เป็นนักกษัตริย์ปีแรกส่วนเลขห้าก็มาจากดาวเจ้าเรือนของราศีธนูซึ่งปีชวดสถิตอยู่นั่นเองนะครับถ้าที่เกิดในปีฉลูหรือปีวัวนะฮะสัญลักษณ์ก็คือเลข สองนะครับชีวิตของคนที่เกิดปีนี้จะมีอุปนิสัยค่อนข้างวิตกกังวลคิดเล็กคิดน้อยเป็นคนที่เชื่อคำคนอื่นได้ง่ายเข้าข่ายหูเบานะครับบางครั้งชอบฟังความข้างเดียวเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มไม่ละแวงสงสัยเลยครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีฉลูมักจะถูกคนใกล้ชิดใกล้ตัวหักหลังหรือทำร้ายโดยที่เขาไม่รู้ตัวบ่อยครั้งจริงๆเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่คุณต้องปรับปรุงนะครับคือคุณต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องหูหนักนิดนึงคนเกิดปีฉลูจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตมักจะชอบถูกคนอื่นเอาเปรียบชอบถูกคนอื่นคดโกงทำให้คนอื่นรวยแต่พอรวยเสร็จก็มักถูกถีบหัวส่งถ้าดูตามตำราหรือตามดาวสัญลักษณ์คือเลขสองปีฉลูเนี่ยนะฮะคือเป็นนักษัตริย์ที่สองก็หมายเลขสองนะฮะบ่งบอกถึงเงินที่ใช้จ่ายประจำวันนั้นฉะนั้นคนที่เกิดปีนี้นะฮะจึงมีกฎเรื่องการเอาใจใส่เรื่องเงินรายได้เป็นสำคัญต่อให้ลำบากแค่ไหนก็เอาตัวรอดได้จึงไม่ขัดสนครับมีเงินมีทองพอกินพอใช้ได้อย่างชัดเจนทีเดียวเป็นคนมีจิตใจงามรักพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงและมีบุคลิกที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอเป็นที่ถูกใจของผู้ใหญ่อนาคตจึงเป็นใหญ่เป็นโตได้แต่สิ่งที่ต้องระวังคือคนที่ใกล้ชิดมีทั้งดีและไม่ดีสำคัญพวกที่ประจบสพจะทำให้เสียหายในภายหลังนะครับถ้าดูตามชันษาปีเกิดนะครับปีฉลูตกอยู่ในราศีมังกรนะครับดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเสาร์คือดาวธาตุดินเป็นเรือนธาตุของดาวพฤหัสบดีคือธาตุดินนะครับเจ้าดวงชะตาจะเป็นคนหนักแน่นในด้านความคิดแต่จะผิดหลักไปนิดก็ตรงที่ชอบคิดเล็กคิดน้อยคอยหวาดระแวงไปทั่วทำให้คนอื่นยุยงยั่วยุได้ง่ายต้องปรับปรุงนิสัยด้านนี้ให้ดีเลยนะครับวิถีชีวิตของคนปีฉลูนะครับเมื่อเอาดาวจันทร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปีฉลูมารวมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของราศีมังกรจะได้สองกับเจ็ดซึ่งเป็นดาวคู่พัดพรากครับในช่วงปฐมวัยหรือวัยต้นๆนะฮะคนปีฉลูจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งออกแนวสุรุ่ยสุร่ายบางทีเงินไม่พอใช้กลายเป็นคนมีหนี้มีสินติดตัวแต่เมื่ออยู่ในวัยกลางคนนะฮะก็จะรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ขึ้นนะฮะดาวจันทร์ของเจ้าชะตาเป็นจันทร์บนท้องฟ้าที่เด่นมากๆชีวิตบั้นปลายของคนปีฉลูนั้นส่วนใหญ่ไม่ลำบากมีกินมีใช้ไม่มีคำว่าจนไม่มีคำว่าล้มละลายแต่จะรวยล้นแค่ไหนนั้นให้ดูที่ธุรกิจของเจ้าชะตาครับยิ่งเจ้าชะตาเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสจะทำให้ชีวิตยิ่งรุ่งเรืองมากเลยนะเพราะฉะนั้นปีฉลูต้องยิ้มเข้าไว้นะฮะอย่าทำหน้าเคร่งเครียดหรือมีปัญหาชีวิตอันนั้นดวงจะตกนะครับควรเสริมดวงชะตาด้วยการปลูกต้นพุทราต้นมะขามนะฮะจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นเศรษฐีได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ Kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งวงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจ สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ